เอ๋ เชิญยิ้มโพสต์เศร้าจากใจผู้เป็นพ่อหลังสูญเสียลูกชายกระทันหัน สืบเนื่องจากเกิดเหตุการณ์สุดช็อกบนสะพานต่างระดับวัดสาลีโค ถนนชัยพฤกษ์ ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถ10ล้อ ไฟลุกไหม้รถจักรยานทั้งคัน คนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่ คนซ้อนได้รับบาดเจ็บ1ราย พบว่าผู้เสียชีวิต คือนายพีรพลจันตรง หรืออาร์ม อายุ 26 ปี ลูกชายคนโตของนักแสดงชื่อดัง เอ๋ เชิญยิ้ม หรือผู้กองสมาร์ท ล่าสุดเอ๋ เชิญยิ้มก็ได้เคลื่อนไหว โดยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ขอเชิญร่วมฟังสวดอภิธรรม อาร์มพีรพล ณ วัดเชิงหวาย บางซื่อ คืนนี้คืนแรก 30 กันยายน โดยติดแฮชแท็กว่า ได้เวลาพักแล้วลูก และโพสต์ต่อว่า ตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจก หลังห้องคลอด ตอนเจ้าจาก พ่อก็ยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกแตกต่าง Share NEWs ก็ขอแสดงความเสียใจจากการจากไปครั้งนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ